สวัสดีครับสบายดีพี่น้องสบายดีบ่าวเตยพ่นสวัสดีไออยู่กับบ่าวเตยพ่นพอีกแล้วพี่น้องเอ๋นะฮะสถานที่งามๆสถานที่ใจกลางกรุงเทพตอนนี้อยู่ที่ผ่องพงเนะบาะบ่าวพวกเองกับที่บา่าวมาลินนั่นบ่าวเตยเลยกับเรื่องราวของบ่าวเตยยังบจบยังมีอีกเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวของบ่าวเตยตั้ตงแต่อ่าเริ่มแรกของการเขาไม่งานในเมืองไทยงานอยู่ไนนะ่ย ทราบซึ้งน้าใจของคนไทยขนาดใดเนนะี่ยคนไทยซอยเหลือขนาดใดแต่ว่าเมื่อน,นี้บ่าวบุเองจะมาเจาะเรื่องราวของการเดินทางเขาไม่งัานในเมืองไทยของบ่าวเตยนะฮะว่าบ่าวเตยเดินทางเขามาจากไดเน,นะะี่ยเดินทางเขามาแล้วประสบกับเหตุการณ์เอียงเนยนะฮะเส้อว่านี่ฮะทางผู้ชมทานใดทีเขามาก,กรุงเทพเมืองไทยเมืองใหญ่นะฮะเมืองในฝันเนะะี่ยอะไรของชีวิตนะจะอาจจะมีการตื่นเต้นแน่น,นอนเหตุนังกบฏเถิดจักสีเดินทางไปไซนะฮะจักสี ปฏิบัติตัวจังไดนะครับมื้อนี้นะฮะอยากให้บาวเตยพ่นมาเล่าเรื่องเล่ารายเหตุการณ์การเดินทางของบาวเตยพ่นนะฮะในการเข้ามาก,กรุงเทพเมืองไทยเป็นครั้งแรกในชีวิตว่าพบพอเกับเหตุการณ์เอียงแน่พบพอเรื่องเล่าดีๆพบพอเรื่องเล่าตลกพบพอเกับเหตุการ์ปาเสียวเอเียงแน่ให้บาวตุนเริ่มเล่าสู่ฟังเลยกันแล้วกันเนาะอาบาวตุนโดยไอ้ที่รกกกแบบเขาอยู่บ้านจะซื้อฮน่าแบบว่ามันกับ เห็นแบบว่าเห็นอายเพิ่นเห็นงานอยู่พีดแล้วเพ่นส่งเงินมาให้แล้วเกิดครอบคิดที่ว่าอยากเขามาประเทศไทยอยากเขามาหาเงินอะไรเพราะว่าเห็นคนผู้ได้มากี่กับเพิ่นส่งเงินกับบานเทากับบานเฮาสินะเขาก็เลยบอกอื้ยถ้าเฮาไปเฮาคงสิมีเงินมีข้าคือเพิ่อนนะแล้วก็มีบาดมีหยังเห็ดบาดแล้วก็มาทา้งงานมุดาหารในบ้านบ้านนองขามุดาหารมาก็ะมากกับอคนทางบานเลยเพิ่นพามาน้องก็บ่่ค่อยเขามาจักเถื่อก็ ถา,ถามถึงข้อู้ซื้อเขาก็รู้สึกหยาดหนย่ยเขาตื่นเต้นเขาบอกเคยแบบขามน้าไม่อีกฟังหนึ่งนะเพิ่นก็ว่ากันขับพรมขับพรมเนาะเขากัาบบูหูเด้เพราะว่าอยู่บ้านก็เวยบอกจเจ้าคอยเจ้าข่อยได้สินะเพราะว่าเขาว่ากรุงเทพกันบาที่นี่นั่งรถมา,าจากมุกดาหารเขามานอนบริษั้ในรถแบบปรกาศนอน่ะนะมันตื่นเต้นแบบมาทาั้งคืนเลยแบบนัง่งทั้งคืนเลยนะจนมาถึงมอสิยประมาณที่สี่ ตีสี่คือสี่โมงตีมมกขึ้นสี่โมกเช้าสี่โมกเช้าร์ตีสี่ดีใจปะหมวนมรสิตดีใจปะมันก็ดีใจปะมันก็ดีใจอยู่แต่ว่ามันมันมาหอดไซห้องกับบูฮูนะบูฮูแต่ว่าโทรหาไอ้เขาจอดรถแล้วนะให้ญาติพี่น้องเพิ่นโทุ่งห้าสินะหอดหอดมงนี่เลยเด้อสิโทรหาไอ้เพิ่นว่าเออทายอยู่นัแางไรด้วยจะออกไปหาเอาเพิ่นวัดสินะกต่วันนี้น้องสิลงแต่รถอันเก็เออรถบัสเนาะรถอ่ารถทัวร์ก็สิมีพวกไอ้แท็กซี่กับชิมา ดึงกระเป๋าเขาแล้วฮัมฮัมมาพี่มาพี่เพื่อนว่ามาพี่พอสิภาไปอ้ายสิภาไปเพื่อนว่ามากอ้ายก็ได้แท็กซี่นะสิสไปใส้เพื่อนว่าน้องกับบก้าน้องกับยุทธ์นะพอดีที่นี่ลงแต่รถปุ๊บน้องก็เลยแบบอ่าคุยกับอ้ายคนที่มาน้ำกันแหละเพื่อนว่าอย่าไปทำเขาดิเพื่อนว่าเพื่อนเคยมานะแท็กซี่ขับเจ้าวะมีมิเตอร์ได้เพื่อนว่าไปไปที่เมาได้เพื่อนว่าเทากับความบู๊หัะนะ,ะเอามีจังสั่นน้ำบ่์อ้ายจังั่นเออมีจังั่นแล้วจั่น พี่พี่มาตั้งพี่แท็กซี่เดี๋ยวถาอายจะเมาเนี่ขี่แท็กซี่ทั้งนี้เพราคนดมิเตอร์เพื่อนว่านะ่าอยู่มอชิดนะน้เพื่อนบอกน้องนะก็เลยวันนี้นางถาอายพื้ที่อายกันมาหับก็เลยพักกันขี่แท็กซี่มาเหงานงาน,งานแหลกของน้องเหงาน้น้ํำแข็งในะแบกํำแข็งนะ<อ>ก็ถือว่าลำบากเลยขึ้นนํำแข้งที 4, ท 5, นะ่สี่ที่หาสิพนตกพนยังก็บได้แบกํำแข็งหาส่งแบบหนาวสำเร็กับได้ลูกกนะตากฝนอ่าส่งํำแข้งนะ่ะก็ถือว่าลำบาก จุดวาอยู่หันได้ได้หลายเดือนเติมกับคนทีน้องในว่าโฮจักเจ้าหน้าที่น้องก็เาสวยฟังนี่แหละก็มาเปลี่ยนชีวิตอยู่จุดนี่แหละแต่ือว่าชีวิตก็ดีขึ้นเนาะแต่มันมีเรื่องตลกได้ว่าได้หรือบ่กวคนนี้แหละสิ่งที่ไอ้ครู่าเรื่องเที่ยวเขามาเนาะเดี๋ยวความที่บางคนมันนอกแม่นต้องแบบนะเขามากรุงเทพใหม่ๆมันก็อาจบางคนอาจจะมีเรื่องเล่าตลกตลกบางคนก็แบบบอกซ้ำเนี่ยเล่าอย่างบอกให้บางทีบางทองที่ไก่น้องเล่าว่า หนึ่งล่าองหนองไปยังไหนไปยังไหนมีเรื่องจังใดไ้สูฟังเนี่ยอยากคู่<อ>นี้เดี๋ยวนี้แร่่กันอันนี้อลีได้ออไยแบบน่องไปเห็นอันรับว่พ่อหรือว่าญามเนาะน้ำน้ำตึกน้ำคอนโดที่ว่าน้องไปอันขี่รถกายน้องจะเข้ขขาใจพิดมาตลอดเพรานเป็นตำรวจรปภาพ่อที่อยู่ตามอาจจะเป็นตึกหรือว่าบริษัทที่เนาะแม่ที่ว่นยืนญามยืนญามอยู่หน้าตึกแบบโบกรถโบกยางน่องขึ้นในใจนะเอ้า คือ <c oughs> ตำรวจไลยแต่ประเทศไทยไปโมได้ก็เห็นนะบ <c oughs> ปว่าเขาคนบบหูเขาคนบันนอกกันนะ <c oughs> เขามาครังแหลกกันนะไปว่าส่งน้ำแข็งส่งยังแต่ก่อนน้องๆก็รู้สึกจันหยาดเนี่เขาจะมาตรวจบัตรทำบอ่อสินะพอสีมาถามเขาอยู่บ่อจังสันจังสีนะไปทึกได้ก็เห็นนอกแบบขี่รถกายไปโมได้ก็นเห็นแต่พี่ๆแล้วพ่อ,อ,อพ่อนยืนอยู่เขาใจพิดมาตลอดได้ไอเป็นปีเลยบโบหูได้ <c oughs> อเออว่าพเป็นตำรวจกับ ตลกเจ้าของมาสูมื่นเนี่ยเอาตีแต่เขาเป็นปรปภเป็นคนรักษาความปลอดภัยเจ้าของเขาใจพี่มาตลอดเป็นปร,รปภแบบว่าเฮ้ยแบบคนบ้านนอกเนาะแล้วก็รไม่มีอีกเรื่องหนึ่งนะ,อะเอาไปเสื่ออยากกินก๋วยเตียเยเต๋ยวแหละบุหูจักดอกก๋วยเตี๋ยวยังไงเขาจะกินเลอยอะวันนี้ไปสั่งอันเห็นว่ามันมีตู้กระจกเนาะเพป็นเป็นร้นานอันขายในพุทธบาทแหละเป็นร้านรถเข็นนะไปสั่งร้านอันตามสั่งไปตามหามก๋วยเตี๋ยว เขาก็บอกว่าไม่มีน้องนูน่นร้านนู้นเขาว่าคือว่าแบบห้องคนบูนหูจักยังขนาแบบย่างไปเลอๆล,ละลายแบบคือคนแบบือว่าเขามาแต่บ้านนกใหม่ๆเนาะคือว่าแล้วมันก็สิมีจุดผิดพลาดอั่นแหละแบบว่าข้อมบูฮูนะซิเว่นก็ยังบอกขาเขาได้มาทีแหลกไงเขาคือบวกขาไปได้ไดยมันก็ดห้องบเคยนะห้องบกเคยเขาจ้ว่าอยู่โดนๆไปมูพวกว่าไปซืบมาหมามาตบสินะยังบูฮูจักเข่าซิเว่นได้แต่ก่อนบูฮูจักเขาไล้มากก็คือนาย แล้วกับรถ BTS เนี่ยก็บ่เคยหนังเลยเปไฟนะแนนเห็นแต่แน่แม่มันแหลนอยู่ทางฝาโอ้รถอีหยังเนาะกับบุหูได้ว่าเออซื้อ BTS อะนนะด้านหลังนี่กับ BTS เออแม่นแหละรถนี่แหละนอกกั้แต่แงนเบิ่งจังซี่แหละอู้อีนังรถอีหยั่งก็แหลนอยู่ทางล่างได้เขาก็บุจักใส่ BTS เพราะเขาบ่เคยใส่แท็กซี่นี่ก็บนับเื่อได้ด้ขี่แต่ก่อนนะว่าคนเห็ุงานก็บ่ได้ไปใส่มาใส่นะก็เฮ็ดแต่งานส่วนมากก็สินั่งรถเมล์หลายกว่า ไปก็ไปหาไอ้ิ่นเนาะเพิ่นพาไปใช่ไหมเมนแปดบาทเขาไปโรงพัาบลงนี่ก็ไปน้ำพระเจ้าเขาไปผู้เดียวนี่ยบู๊ทางจำได้นะเขามากรุงเทพใหม่ๆนะมีกางเกงยีนตัวสองตัวมาแต่บ้านบ่มาแต่บ้านมีกางเกงยีนตัวเดียวมาอยู่นี่แหละมาอยู่ไทยสิเกางเกงยีนใส่สองตัวรอยเก่าเมนพวกแพงสุดอร่อยเก่าชีวิตเขานะไอ้ก็ชีเคยนุ่งดิรอยเก่าเมนกแงสุดอร่อยังแดงริมแดงนะไอ้ก็ชีกเกลี่ยนุ่ จกกองเดียของเก็บปจักอกลาเก่เก่าเก่ามันละกันพกกระนุงแหละพกกใจนั่นแหละมาตลอดล้กัสมัยนั้นนี่ขาแรงกับบอด้เพ็กนกับบอด้ยแซิป้าณมนนบอกายแปีาที่แล้วหอดปะาลอยนี่ขึ้นมาจะปีละก็่าเนี่ยใส่ซ้อยเพาเนติดดิเนาะ แต่ว่าเขาเห็นคนที่เขามาเหงานอยู่เมืองไทยแล้วเขาส่งเงินไปพอให้แม่เขาเจ้านะเขาเลยเกิดความคิดตอนมากกับโบนี่ไม่เงินมากเลยยืมเงินนายอยู่กรุงเทพนี่ะยืมเพิ่นมากยืมเพิ่นหล้วก็ไม่เห็นงานแล้วก็ใส่หนีเพิ่นแหลกแหลกแม่แบบมากด้วยถ้าคนแต่บุมีหยาินี่บบเป็นมากน้องว่าทามากรุงเทพนะนอกจากคนที่มากแหละมาเห็ุงานแลยมีญยาิตีพี่น้องเพิ่นมาก่อนแลวเอาลูกเอาหลานเอาพี่น้องครอบครัวเพิ่นมาก่ำมานะแต่วว่าจะเอ่อเพื่อนลูกป่าลูกลุงอย่างสีนะ คนหูจักกันนะเจักสิมาได้นะน้องวาถ้าให้มาคนเดียวเนี่ยเเป็นมาดมาุงเทียไปก็ตามจักสิมาหาผามาเพิ่งไเอาสจะไปอยู่มองใดกไปยังว่าอะไรคนกับเคยเห็นในโทรทัศน์เนาะแม่เคยเห็นในทีวีแล้วตอนนี้เนี่ยจักเบิ้ดเลยบ่เรื่องราบแบบนุ่นเทียดปฏิปัติจังสี่ศึกษาเลยว่ รถไฟยังไงรถเมย์ยังไงอะไรแบบยังี่หู้อลไวแบบนกับพวกกับพวกหู้แต่ว่าก็บบอกข่อยสิไปสายถ่าไปถัวกรุงเทพ่ก็เป็นไปบ่อใดดอกเพราะว่าเขาเห็นงานอยู่ในพื้นที่ของเขาแต่ว่านางรถเมย์ไปหันมาหนีก็สิหู้ว่านางสายหนีไปสายหนีล่งองโมงหนีก็สิพ่อหู้ได้กับบุกเก่งบ้านดใดกับพึ่งมาทุจริตไอโบนี่แหละได้ไปหันไปหนีได้ขึ้นรถไฟฟ้าได้ไปสยามไปยังแต่ก่อนน้องบุกเคยหู้ได้บุกเคยไปสยามถ้าน้องไปชุดก็บแม่น้องไปบิ๊กซีไปซื้อเสื้อผ้าไปซื้อของกิน บางเต่อจําเป็นนะก็ไปนานๆช่ไปที่หนึ่งก็คือห่างที่น้องไปเที่ยวคือบิ๊กซีน่ะและนองบูรุษรล้วอ่ะสยามหมดเลยอีสังพาละกาะผละกอนน้องบูฮูษเลยก็จิฮูตอนในโบว่าไปนี่แหละแล้วตอนนี้ถ่ายเดินทางเข้าบ,บ้านเลยใชเดินทางเข้าบ,บ้านถือกีบอ่บ่อถือแล้วอ่ะก็คือหลุดมอชิดแหละก็ไปบ้านเท่าไปซื้อตัวไปมุกดาหารน,นั่นแหละแต่คว<บ>ามจย่างมุกดาหารไปบ้านเท่าแม่แต่ว่าจากว่ากระไดบ้านเท่าน้องว่าเรื่องบ้านเท่านี้เนาะเอฟซีคือสิบหกโงอ่าเล่องเบิร์เร่องเบิร์แต่ว่า ขันขามสมมงหมครับปุ๊บเขาขึ้นรถตันี่ทุ่มหนึ่งมันวายต่หอนมุกดาหารกับสิบประมาณที่สี่ตีหาก็เป็นล่อห้ดานเปิดแปดมุ่งแล้วก็เขากับขี่รถทั่วขามไปหอดเล่าปุ๊บแล้วก็บ้านเขาต้องไปขี่สองแถวได้บานนี้หอดบานนี้หอดบ้านต้องขี่สองแถวได้ประ,ะมาณจากบ้านนอกมาสวรรค์นนเขตน,นี่พอบ,บ้านเขาไปส้นบถนั่นนะไปบ้านนอกเก่าสิบกิโลได้ใช้เวลาหอจาจาจาดจักจะขหน้าชั่วโมงกว่า เพราะว่ามันเป็นกับเป็นทางหลาดอย่างแล้วนะเพราะว่า,นะาก็อยู่อยู่เท้นทางเหล็กเหล็กที่เก่าแต่ว่าต้องไปขึ้นรถอ่าช่องแถวมันก็ะชีักสาเพราะว่าช่องแถวนี่ไปใช้ปกกรสิจอดไปเลยได้เ็นผูคือประเทศไทยได้ขึ้นแล้วสิแ,แลนเลยขึ้นรถทัวรถประจําทางสิบ้านเฮาไปใช้กระจอดหันไปเอ,อื่นก็ขึ้นเลยได้บ้านนอกสิพานจุดหนึ่งในเซโน่หูจกักวะเขาหูอยู่เซโนแต่บมเคยไปก็เจอบอกไอ้คนตัางใต่แน่นอนเอาสินะเรือว่าที่ไอ้ถามกันที่ว่า ตลอดเวลาทเทงานอยู่เมืองไทยนี่เคยมีการทะเลาะกับคนไทยอยู่ปะน้องบ,เองบ,เอบ่เคยเลยน้องบ่เคยทะเลาะกับใครก็เหตดงานไปนเฉลี่แหละเฮาส่วนหลายแบบจเจอคขาบอกหลบๆซังมาสิน้องกับสีปวดตอบบ่เถียงสีแล้วก็แล้วแล้วก็แล้วนะเฮาเป็นคนที่ว่ายอมดีกว่าเฮาบ่อยากให้มันมีปัญหานะแต่ว่ากับคนไทยก็ส่วนมากน้องเฮ็ดงานก็กับเจ้นานายกับหยังก็บ่เคยมีเด้แล้วการกินการอยู่ของตัวสุดละมื้อนี่เวลาวันหยุดนี่ คยกินเองบอกเลยว่ากินน้ำเต้าไน่วันยุศนองกับไปหาซื้อกับเขาบานมากินนะนี่ไส์ห้องน่องส่วนตัวมากินอาหารแบบบรรนอกเขาที่ว่าซือ้อยังซื้ออันผูกเนือ้อผูกยังมาลาบม,มาต้มมายัางกินทำแบบอมกินอยน่างเงี้นะสิมากินข้าวเหนียวเนี่ยมบอ <c oughs> กินข้าวเจ้าอะไรไ,ได้ไอ <c oughs> ้กะอยากถามเดี๋ยวว่าอตอนที่อยู่บ้านนี่ยกะเคยเลยบังคลิปตัวน้องที่ตัวปเป็นเราเหลืองว่าซื้ออาหารกับป๋องกินของไทยยังสิมากินของ เวี Nam, ยดนามเดี๋มากินของฟังนั่นแหละมันเป็นอะไรคือยังมาจากมิยมแต่ของไทยเนะี่มืดบ้านมันเป็นจากสันได้ว่าความสื่อเนมันกับคนบ้านเฮ้านี่นับขึ้นแต่แฟบสักเครื่องเนาะสื่อของไทยอะไรยังก็ของไทยทั้งนั้นแหละทุกอย่างนะ่ยของไทยชีวิตประจําวันนะของเวียดเวียดมันก็คือสิบุกินปลาแดกที่เราคนเวียดคนจีนคนยังก็สิบูมีคือเฮ้าน่ะนอกจากว่าประเทศไทยเพราะ,ระว่าวัฒนธรรมการกินประเทศไทยกับบ้านเฮากับไข่ไขกันนะ่ะน้องว่า บอกสิ้นขาแต่ละอย่างเขาก็นาเข่าจากผีแชมพูยังทุกอย่างนะเขาก็ใส่สข้องทั้งผีได้สแสดงสแสดงว่าปกติแล้วกับยุบานก็ใส่แต่ผลิตภัณฑ์ที่นําเข่าจากประเทศไทยแม่นพราประเทศ,ปร,เทศประเทศไทยนี่่นทรง,งออกเราบ้านเฮานี่สื้อเข่าอย่างเดียวนะบ่เขานุญาตนัมันเอฟซีเอโบูเมนวาอันว่าแบบบูเมนความจริงเลยไม่จิ้มขวานะไม่จิมมจ้มฟันนยังสื่อเข่าจากไทยเลยนอกก็คิดอยู่ได้ประเทศเล่าเขาผลิตบ่เป็นบ่รู้จังไดตะเกียบจังสีน่า ก็ยังนำของเขาเลยคือโดยวามทีคุณภาพดีไอคิวเราคุณภาพ<อ><อ>ด,ดี<อ>ดเลยคันสิ้ค้าไทยดีทุกอย่างเนาะแม่นบอกถึงที่ราคาสูงแต่ว่าคุณภาพดีเขาก็ต้องสื่อใสะว่ามคุ้มค่ากับการที่เขาสื่อมาชัใสเลยครับมั่นใจในการเอามาก,กินสินค้า<อ>ทุกอย่างในการใส่กับโคงทนของไทยเนี่ยที่ว่าดีสําหรับสายตาตัวเองเนาะเลยครัอ่าอาจจะมีคนที่แบบว่าคนอาจจะมีทันนะคนอาจจะใสของที่ดีกว่านั้นก็ได้ มีเรื่องตลกอยู่เรื่องหนึ่งด้น้องซื้อน้องซื้ออันมาแรกๆน้องบูจ้จักดอกอเห็นนายเขากินนะก็เลยไปสั่งน้ำเขา,าไปสั่งพัดเสอิยวมาก,กินกับเขาพัดเสอิยวกินเขาเจ้าจังเลยเขาพอใจเลยเนี่ยสั่งพัดเสอิยวแล้วเขาสั่งก็สั่งน้ำเขาเขาก็พัดคือมึงอ,อยากกินพัดเสอิยวบ่บูดอกเห็นนายเขาซื้อมากินเห็นเขากินแล้วเป็นตาแซ่บแล้วก็ไปสั่งคือเขาแหละเอามาแล้วก็าลนใจเขากิน อ๋อคือหมายคือว่ามุนอยากินเขาเห็นไอ้เขาสื้อพัซอิวเมาก,กินแต้แต่ว่าเขากินแบบว่บาอ่บบากินแบบบข้มจ้่มเขากัเลยแบบว่าอุ้ยมี้อยากินเนี่กัเอ้าสั่งผักเบียกย่างดุมๆๆๆๆไปไปสั่งเอาผัซอิวหน่อยครับนีเ่เนาะตั้งใจมาสิมากิเนี่ยบอสอาแล้วก็เมื่อกับขาเาเขาเจ้าสินะจริงจริงพัซซิวเขากินแบบซื่อๆเกินบ่อยเอจาเวมื่อกี้เขา แบบว่าจ๊กมันเป็นอะไรแบบมันอ่ายเจ้าของหรือจังใดแบบเขาบอกก่านะแบบไปสื่ออะไรแบบแจ๊กสื่ออีย่างนี้นะมันแบบว่าแบบเอาง่ายคิดเอาบ้านเขาเนาะย่างไปตลาดสื่อของนี่อันนี้จะได้ดะได้เอาสิถามเนาะเขาเขาสช้เวรเอาถามได้บ่กฉันนะได้แล้วก็นั่นแหละถามกับชีแปะไปเลยน้องกัน้องกับชิบูฮู้ได้น้องไปกับชีทามไปวันนี้ชีจับตัวได้กับแบบเขาบอมีเงินแน่นะไม่ต้องตลกเจ้าของได้แบบมาเลยชีวิตเจ้าของแต่ตอนเขาเพิ่มไปใหม่ๆนะถ้าแบบผู้ใดเขาใม่ใหม่ๆน่าจะเป็นฟิวเดียวกันนะน้องวะ จากแรกคนที่อยู่เฮิงน้องกับบุหูนะคือเฮาสมมืุนีเฮงก็อยู่เฮิงเลยเนาะเฮากันเฮาก็พ่อหูแหละนะก็สิแบบธรรมดาชินซาไปนะเพราะว่าคนเล่าเขาบอมีเซเว่นได้สมัยตะกี้บมีแล้วเซเว่นถ้าก็ไปบอดปีจะได้เซเว่นไปลาวแต่ว่าคนบ้านนอกคือเฮากับนาซิบุหูคือเก่าแหละเซเว่นก็มีแต่ในเมืองเนาะแมนยูมีแต่ห่านค่ายของช้ำบ้านนอกเฮาห่านค่ายตำห่านเลยสินะไปก็ถามเสืออันซื่อนี่ก็สิถามเมาเป็นบ่อยนั่นแหละแบบนอกว่าคือสมุนนอกตลกเจ้าของแบบผู้ว่าเจ้าของเลย บางเถื่อนอยังมาเาล่าให้เมียให้แฟนพังตะกี้คอยมากรุงเทพนี่คอยเห็นรปภคอยว่าเขาเป็นตำรวจเดลยเจ้าเจ้าเนี่ยเจ้าเห็นเจ้าตื่นเต้นยังเนี่ยนะวอาสุกันฟังนะบางเถื่อนนะวอาแบาบความที่เฮาบ่ฮู้สุกันฟังกับเมียฟังนะก็มันเป็นเรื่องตลกของเฮาแหละก็มว่าจากเหล่าจากเล่าสู่ FC ให้บ่ฟังอะนะถ้าผูใ้ใดแบบคนเล่าที่ว่าเบิ่งคลิปนี่นะก็ม,มีเรื่องเล่าที่ว่าตลกฮ่าๆ่าบรรยกาศ อันคอมเมนต์ได้ <มา S 1> นะค <นะ S 1> อเนนะมเมนต์เาเาว่ามาแชร์เราสูกันฟังนะเสือบันทุกคนอาจจะมีเรื่องเล่าเน่นอนแม่นน่ายแม่นยังมีเรื่องอยังอีกว่ที่จะเล่าเรื่องตลก <นะ S 2> ตลกนี่มันก็มีอยู่แต่ว่าต้นหนาจาาังเล่าเมื่อนี้เอา <นะ S 1> สำนิก,นก่อนก็เป็นเรื่องเล่าของเบาเตยพ่นนะท่านผู้ชมนะในการเล่าเรื่องเล่าการเข้ามาเห็นงานในกรุงเทพขั้งแรกของชีวิตว่าเป็นเรื่องเล่าที่มีความอายแต่ก่อนอาจจะบ่อายเพราะว่าบ่ฮหูแต่ว่าตอนนี้คิดได้แล้วเมารถพร้อมได้มากรุงเทพแแรกหูบ่ฮูสำได้ว่ามียาแก่หมอกแก่เม่าหูเนี่ย เมื่อโมหูอยู่หึ่งๆเนี่ยจะไปหันไปหนีก็จะเอาน้องมียาแก้อ้วกแก้เมารถเอาเหรอแต่ก่อนในบมหูได้ขวามากะนั่งรถแท็กซี่ไปหนไหนีก็นั่งตู้โคตรตู้งอเลยน้องนะเวลาไปต่อบัสต่อยังน้องฮ้อก็ต้องไปฮะนายก็เคยหูเลยว่ามียาพวกนี้เลยความพอดีเขาเป็นบ้านนอกหายนะเบาดีว่าจักใจใดๆแล้ววันนี้มียังสีเหลาอีกเปล่มีอยู่มันนาสีเหลาสูฟังมันนาสีเหลาสูฟังนี่แบ้เหมือน เป็นหนึ่งเล้าแบบโยโย่ของบ่าวเตยพนเนาะแบบง่ายเนี่ยในการแบบไอโบเนาะแบบถึงเแมาก็ถึงแมงก็ตั้งแต่สงการนะพี่น้องหากัำมาหากัะชองมือนี่แหละก็คิดว่าไวโบแล้วไปกำน้ำเราก็ยังอยู่คือเก่ายังอยู่สงสงการไกด์โบเพิ่นกอไปหาทายขีดเพิ่นไปหลายเนาะน้องกับโบได้คอยไปบันไดเพราะว่ากระชิไปน้ำม้านกับช่วงนั้นกับแบบจังได้แดดก็ห่อนี่มันเป็นสิไปเนี่ยนะมันแบบ ก็อยากไปเนี่ยแบบจกักจังใดหรอกเลยแยกทางอยากไอบโบหน่อยนึงกะว่าสันเนาะอันนี้ก็เรื่องล่าของเาวเตยพุ่นนะนี่คือเาวเตยพุ่นนะฮะบเบลเตยพุ่นชาแนลนะครับเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่น,น่นะบางบางคนกะว่าเาวเตยพุ่นเป็นไผ่นะก็เลยอยากแนะนําว่านี่คือเาวเตยพุ่นเป็นยูทูบเบอร์นะครับเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ช่องเาวเตยพุ่นชาแนลนะฮะเขาไปรับชมะอะไเขาไปติดตามอะไรทำมาชมทางเรื่องล่าของเาวเตยพุ่นนะฮะคลิปนี้ก็ถือว่าขอบพระคุณนะฮะสถานที่ที่เป็นอ่า ปอดแล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวนะฮะสวนเบญจศิรินะฮะพร้อมพงทาำผู้ชมนะฮะมาได้นะช่วงเย็นๆรับรองว่าันอากาศถึกใจแน่นอนนะฮะมีจุดนั่งพักผ่อนแล้วก็มีจุดออกกำลังกายเล่นกีฬาแล้วก็ทำกิจกรรมนะฮะคลิปนี้บาวเองก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะมือหนาสิมาเราเรื่องราวของบาวเตยพ่นหม่ถา้าเลยพอกันอีกเนี่ยทำประชมทางทีมมากนะฮะเรื่องราวของเาสองคนนะฮะติดตามให้นกำลังใจกับย่ดเรื่อกดไลค์เป็นกำลังใจนะกดกระดิ่งอย่างเตือนสิ่งที่สำคัญสนับสนุนบาวบาวโบแล้วกับบาวเตย อากาศดีหลายสบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีว่าเต่พนไปแล้วบรรยากาศย่มหลายด้านหลังก็โอ้มีรถไฟฟา้า BTS ต่อมา